ความรักด้วยความจริงใจครับ วิธีการง่ายๆที่จะช่วยให้คนทีมกลุ่มคนสังคมหน่วยงาน ชาติบ้านเมือง กลุ่มชาติบ้านเมืองหรือโลกทั้งใบเนี่ยดีขึ้นได้นะครับ ดีต่อคนดีต่อสัตว์ดีต่อสิ่งต่างๆทั้งปวงนะครับเราจะสามารถส่งมอบโลกใบนี้ที่ดีขึ้นรูปแบบวิถีที่ดีขึ้นต่อรุ่นต่อๆไป มีวิธีการง่ายๆผมจะมานำเสนอให้พวกเราสามารถทดลองไปตามลำดับทีละยกนะครับยกที่1ครับ มนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบยิ่งไปเรียนรู้ยิ่งไปเล่นยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งยิ่งจะพยายามทำให้ดีด้วยความจริงใจนะเราจะเจอคำตอบของมันนะครับมันเป็นมหัศจรรย์แห่งการเรียนรู้มหัศจรรย์แห่งการไปลงมือทำทำจริงความเพียรพยายามทุกคนจะสามารถเจอได้เองจริงๆการที่ไปเจอครั้งแรกมันไม่เท่าไหร่แต่การที่เราไปเจอครั้งต่อๆไปเราจะเห็นช่องทางที่ง่ายจริงๆซึ่งผมกำลังจะบอกแต่การที่เราเจอช่องทางที่ง่ายด้วยตนเองเนี่ยหนึ่งครับเป็นความภูมิใจเองสองผมเองก็แค่นี้แหละผมก็เจอช่องทางง่ายๆในแบบของผมซึ่งก็จะมาบอกเอาไว้แต่ผมก็มีความฝันมีความหวังว่าจะมีพวกเราที่ดูยกแรกเนี่ยแล้วไปค้นหาคำตอบด้วยตนเองท่านสามารถที่จะย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆหรือไม่ก็ได้นะครับแต่ผมอยากขอร้องว่าช่วยบอกต่อวิดีโอนี้ให้ผมหน่อยเพราะผมอยากเล่นกับคนที่ไปเจอคำตอบง่ายๆของการทำให้คนสังคมชาติบ้านเมืองโลกทั้งใบดีขึ้นเราส่งมอบโลกและวิถีดีๆให้กับรุ่นต่อๆไปเนี่ยผมอยากเจอว่าวิธีการง่ายๆของพวกเราเนี่ยคืออะไรก็เลยอยากให้หยุดไว้ก่อนมันเหมือนกับถ้าผมเจอใครสักคนเขาบอกว่ามาดูวิดีโอหมายเลข710นี้แล้วหยุดตั้งแต่ยกที่1แล้วไปหาคำตอบย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆแล้วเจอคำตอบง่ายๆที่จะช่วยให้คนสังคมชาติบ้านเมืองทั้งโลกทั้งใบส่งมอบวิถีดีๆในการดำเนินชีวิตให้กับรุ่นต่อๆไปเนี่ยเจอแล้วแบบนี้แหละง่ายมากๆนะครับผมก็อยากฟังมันเป็นการลับสมองมันคือการที่เราเกิดมาเราได้เรียนรู้สิ่งดีๆนะครับมันคือการเก็บเกี่ยวผลดีของการเกิดมามีชีวิตซึ่งจะใช้ในการเวียนว่ายตายเกิดต่อไปนะครับผมก็อยากเจอนะครับอยากเจอในแบบของท่านนะครับบอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยนะจะได้เพิ่มโอกาสที่จะมีคำตอบนะครับร่วมพัฒนาคำตอบร่วมกันนะยกที่1ผ่านหวังว่าจะมีพวกเราหลายคนที่หยุดวิดีโอและบอกต่อวิดีโอให้นะครับยกที่2ครับวิธีการที่ง่ายๆของผมเนี่ยอยู่ที่คำว่าทำบ่อยๆทำให้นานทำให้ถึงเอาแค่นี้ก่อนทำบ่อยๆทำให้นานทำให้ถึงอยากให้พวกเราเนี่ยลองไปชั่งใจในวิธีการนี้ ลองไปดู ลองไปใช้ ลองไปลงรายละเอียด ให้เข้าใจด้วยตนเอง ว่ามันจะดีหรือมันจะไม่ดีแค่ไหนนะครับทำอย่างไรนะครับ นี่คือยกที่2นะครับ แปลว่าท่านหยุด แล้วท่านก็หาคำตอบว่าไอ้ทำบ่อยๆทำให้นานทำให้ถึงเนี่ย ตรงนี้สำคัญก็คือเป็นการเปิดประตู ให้กับการเรียนรู้ด้วยตนเอง ความเข้าใจเอง การคิดค้นเองมันอยู่ในสมองเรา มันอยู่ในชีวิตเรานะครับ อยากให้ลองจริงๆนะครับ ใน ยกที่2นี้ นะครับ ยกที่3ครับ อะไรที่ว่าทำบ่อยๆนั้น ทำให้นานนั้นทำให้ถึงนั้น ก็คือการที่เรากลั่นกรองมาดีแล้ว ตัวเลือกที่เราเลือกมาดีแล้วเอ้ยเราเห็นว่าแบบนี้มันดีในวันแรก เราก็ทำต่อไปเรื่อย เราจะเห็นได้อีกว่าเอ้ยมันดีขึ้นเราจะเข้าใจในเรื่องนั้นมากยิ่งขึ้นพร้อมกับ เรียนรู้ที่จะเข้าใจในสิ่งใหม่ตัวเลือกใหม่ได้อีกเป็นการยกชั้นยกระดับผมยกตัวอย่างนะครับ เราเคยเห็นไหมครับคนที่บอกว่าปฏิเสธ คนอย่างคนรุ่นผมเนี่ยบางคนปฏิเสธคอมพิวเตอร์ ปฏิเสธโปรแกรมนะครับ โปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ย แต่การที่คนเราเนี่ย เริ่มมาลองตอนนี้เรายังไม่เห็นคุณค่าหรือเห็นคุณค่าก็แล้วแต่นะครับแต่เรามาทำบ่อยๆทำให้นานเนี่ยอย่างเอาโปรแกรมพื้นฐานนี่แหละ ทำบ่อยๆทำให้นานทำให้ถึงเราจะรู้ว่าเอ้ยมันใช้ประโยชน์ได้ พร้อมกับ เปิดโอกาสให้เราเนี่ย ไปศึกษาโปรแกรมอื่นๆได้อีก แต่นี่ผมไม่ได้พูดถึงว่าให้เราไปศึกษาโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวเลือกดีๆของเราเนี่ยอย่างเช่นเราเชื่อมั่นว่าการที่เราจะ เรียนหนังสือได้ดีเนี่ยเรามาดูหนังสือบ่อยๆเริ่มดูหนังสือให้นานขึ้น เริ่มเข้าใจเข้าถึงอะไรบางอย่างในหนังสือเริ่มรู้เทคนิควิธีการในการอ่านหนังสือด้วยตนเองเริ่มค้นหาวิธีการที่จะอ่านหนังสือได้เข้าใจ คนที่เคยอึด ทำบ่อยๆทำให้นานทำให้ถึงฉลาดยกระดับการอ่านหนังสือ ย่อมจะรู้ว่าเฮ้ย เราไปทำอะไรอย่างอื่นให้สำเร็จก็ได้อย่างเช่น การที่รู้ว่ามันแค่เสี้ยววินาที ที่ เราจะฝึกเราต้องไปปลูกคุณสมบัติของการที่ เรารู้สึกเรามีอารมณ์ว่าเฮ้ยเราจะทำเรื่องนี้สำเร็จได้เพราะว่าเราเคยอ่านหนังสือสำเร็จมาแล้วเราเคยวาดภาพสำเร็จมาแล้วเราเคยนั่งสมาธิเจริญสติในลมหายใจสำเร็จมาแล้ว เราก็จะเคย นะครับเคยกับการ ทำแบบนั้นนะครับมันก็จะยกชั้นยกระดับมันเหมือนกับมีคนมาบอกว่าวิดีโออะไรมหัศจรรย์ชวนให้เพ้อฝันแต่ทุกท่านครับ มันคือการทำการบ้านตั้งแต่วิดีโอหมายเลขหนึ่งไล่มาตามลำดับแบบไม่ฉลาดของผมนี่คือไม่ฉลาด แต่เชื่อมั่นว่ามันจะทำได้ นะครับก็ค้นหามาตามลำดับจนไปเจอความมหัศจรรย์จนไปเจอสิ่งที่ยอดเยี่ยม จนไปเจอ จุดที่ง่ายที่ทุกคนสามารถเอาไปไต่ระดับได้เองแปลว่าอะไรครับแปลว่าคนที่ เชื่อว่าเอ้ย เราให้คนอื่นทำแทน เราไม่ต้องกวาดบ้านก็ได้เดี๋ยวมีคนอื่นทำแทนเนี่ยชีวิตฉันเกิดมาดีให้คนอื่นทำแทนคนที่เชื่ออย่างนี้กับคนที่รู้ว่าเราสามารถกวาดบ้านได้เราสามารถพึ่งพาตนเองได้ในงานเล็กๆน้อยๆเราก็จะยกระดับการพึ่งพาตนเองได้ยิ่งขึ้นมันเหมือนกับคนที่บอกว่าเรามาอยู่หน่วยงานนี้เราจะพัฒนาหน่วยงานนี้ให้ดีเลิศประเสริฐศรีไปเลยกับการที่เราจะเริ่มต้นว่า ทุกคนในหน่วยงานต่างรักษา พัฒนาหน้าที่เฉพาะตนได้ดีแล้วจากนั้นยกระดับมาเป็นหน่วยขนาดเล็กมาเป็นกลุ่มขนาดเล็กสานต่อกัน กลายเป็นหน่วยงานที่ดียิ่งขึ้นทุกท่านครับมันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่มันคือการที่เราทำบ่อยๆทำให้นาน ทำให้ถึง ในคำตอบที่ใช่พื้นฐานก่อน แล้วเราจะยกระดับไปตามลำดับ ลองดูนะครับ นี่คือยกที่3ครับ ตัวเลือกอะไรล่ะที่เราจะไปลุย ทำบ่อยๆทำให้นานทำให้ถึงจากพื้นฐาน เราไม่เก่งเป็นหมอตั้งแต่เด็กหรอกนะครับแต่เด็กที่ใส่ใจในการเรียนใส่ใจในการวาดภาพใส่ใจในการจัดระเบียบชีวิตมีความสนุกมีความตื่นเต้นเติมพลังดีเข้าไปในการเรียนนะครับระดมไปถึงจุดที่เกิดอารมณ์ความรู้สึกว่า เราจะทำอะไรก็สำเร็จได้ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่อารมณ์ความรู้สึกแต่มันคือประสบการณ์ความเป็นจริงที่ เราเคยทำบ่อยๆทำให้นานทำให้ถึงมันคืออะไรครับ กวาดบ้านไปกวาดบ้านบ่อยๆ ไปจัดตู้เสื้อผ้าบ่อยๆจัดไปนานหลายวันเลย แล้วก็ทำจนรู้สึกว่า มันเกิดอะไรขึ้นบางอย่างกับเราผมไม่ได้บอกว่าให้จัดตู้เสื้อผ้าให้ไปทำโปรแกรมคอมหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ หรือไป จัดระเบียบแต่ผมกำลังบอกว่าการที่เราดึง ทำบ่อยๆทำให้นานทำให้ถึงมาใช้แม้แต่วันที่เรายังไม่รู้อะไรที่มันสุดยอด เดี๋ยวเราจะรู้ได้เองพร้อมกับเราคล่องเราเคย มันจะเป็นเนื้อนาบุญให้กับเราเราจะไม่รอวาสนาโชคชะตาไม่รอโอกาสไม่รออะไรแต่เรารู้ว่าโอกาสคือ มาฝึกสติลมหายใจบ่อยๆเริ่มหายใจได้นานขึ้นมีสติลมหายใจได้นานขึ้นลึกซึ้งยิ่งขึ้นถึงลึกซึ้งยิ่งขึ้นในการมีสติลมหายใจโอเคไหมครับยกที่1ยกที่2ยกที่3ด้วยความรักด้วยความเคารพด้วยความจริงใจนะครับอยากให้บอกต่อวิดีโอนี้ให้นะครับก่อนที่ท่าน จะหยุดวิดีโอนี้แล้วไปลอง เพื่อ ใช้ สูตรง่ายๆของท่านเองหรือสูตรง่ายๆของผมได้ทรงประสิทธิภาพที่สุดไม่พลาดเลย ทุกท่านครับ เข้าสู่ยกที่4ผมก็ไม่รู้จะมียกที่5ยกที่6ไหมเพราะว่าอันนี้มันเลยเที่ยงคืนแล้ว แต่ ไม่รอนะครับ ผมก็ไปดูแล้ววิดีโอผมไม่มีคนดูหรอกนะครับ แต่ทุกท่านครับ การที่จะมีใครสักคนมาว่าผมว่าวิดีโอผมไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย เหตุผลเดียวครับ ก็คือการที่ไม่ได้ไปลอง จัดระเบียบ การใช้งาน การผ่านชีวิตผ่านความยากลำบาก จนไปเจอจุดที่ง่ายมันเหมือนกับ สุดยอดนักฟุตบอลการเตะฟุตบอลให้เข้าประตูการเล่นกับลูกฟุตบอลเป็นเรื่องง่ายแต่เราที่ ไม่ได้ทำบ่อยๆทำให้นานทำให้ถึงกับฟุตบอลเนี่ยการเตะฟุตบอลก็ยากสำหรับเราแล้วชีวิตเราเอง เราจะไปทำอะไรอะไรบ่อยๆให้นานให้ถึง ทุกท่านครับ ทุกคนสามารถไปจัดระเบียบการเล่นจากเล็กได้เองแต่ ยกที่4เนี่ยผมจะเฉลย ในแบบของผมซึ่งผมก็จะเอาไว้กราบขอร้องกับทุกคน นะครับว่าได้โปรดเมตตาผมด้วย นะครับ ในโลกใบนี้ผมยกตัวอย่างครับ โลกอื่นไม่ใช่โลกนี้นะครับโลกที่คนเราเนี่ยมีเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงมีการคดโกงมีการเอาเปรียบ มีการลำเอียง มีความไม่เที่ยงธรรมมีการไม่รักสรรพชีวิต แล้วมาดำเนินชีวิตร่วมกันไม่เข้าใจนะครับขาดจิตวิทยา ด้อยวิทยาการขี้เกียจมักง่ายสารพัดแล้วมาผสม โลงกันเนี่ยมันเป็นยังไงผมไม่ได้พูดถึงโลกใบนี้นะครับ ผมกำลังพูดถึงโลก อะไรก็โลกสมมุติไปนะครับแล้วเราจะทำยังไงดี ทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นโลกแบบใดก็แล้วแต่สมมติว่าในโลกสมมุตินั้นผมเผลอวาบเข้าไป สิ่งที่ผมจะทำนะครับในการทำบ่อยๆทำนานๆทำให้ถึงเนี่ยสูตรง่ายๆนี้นะครับมันคือการที่เราเริ่มต้น เขาเรียกว่า ฉลาดรู้สึกฉลาดเข้าใจแล้วก็ไปทำ เรายังไม่รู้สึกเรายังไม่เข้าใจหรอกแต่เรามีความรู้สึกบ่อยๆที่ฉลาดรู้สึก ฉลาดเข้าใจแล้วไปทำบ่อยๆนะครับไปทำด้วยความรู้สึกความเข้าใจที่มันไม่เยอะแต่เราฉลาดฉลาดเล็กๆรู้สึกเล็กๆเข้าใจเล็กๆนะครับแล้วไปทำนะครับทุกท่านครับ ทั้งหมดเลยครับคือการที่เราใส่ใจ เขาเรียกว่าดีจากภายใน ดีมั่นคงจากภายใน ทุกท่านครับคนที่เราไม่ได้เก่งหรอก แต่เราตั้งใจเวลาเราวาดรูปเราขีดเส้นเราก็ตั้งใจวาดตั้งแต่เด็กอนุบาล เราค่อยๆนะครับ การที่เด็กอนุบาลสาดสายความสนใจไปภายนอกเช่น การตื่นตาตื่นใจกับจอกับสมาร์ทโฟนกับอะไรพวกนี้ สภาพเขาเป็นยังไงแต่การที่เขาตื่นตาตื่นใจกับกิจกรรมที่เขาได้ใช้สมองคู่กับมือทุกท่านครับ การที่เราเห็นคุณค่าของตนเอง การที่เราปรับความเข้าใจในตนเองจนเรา รู้สึกดีเรามีความมั่นคงในตนเอง สำคัญที่สุด จากนั้นครับ เราต้องไปเปลี่ยนโลกเลยไหมเราต้องไปเปลี่ยนชาติบ้านเมืองเลยไหม ก็ได้แล้วแต่บทบาทหน้าที่อันนี้เราไม่ได้กะเกณฑ์แต่สูตรนี้ง่ายๆเลยครับ เขาเรียกว่าสร้างความมั่นคงภายใน สร้างความดีที่มั่นคงเนี่ยจากใกล้ตัว วิดีโอนี้เนี่ยนอกจาก มาอยากขอร้องให้พวกเราลองแล้วเนี่ย ผมเองก็เป็นคนที่ผิดพลาดมาทั้งชีวิต เราคิด เรื่องราวไกลตัว แต่เราไม่ได้ทำเรื่องใกล้ตัว คนที่ยิ่งรักยิ่งเข้าใจตนเอง ยิ่งรู้สึกดีกับตนเอง ยิ่งไปหาเหตุที่จะทำให้ร่างกายจิตใจของเราดีได้ การโฟกัสของเราดีได้ ความสามารถในการอ่านเกมของเราดีได้ การที่เคยได้เคยทำได้เคยทำถึง จนผ่านประสบการณ์ดีๆ จนผ่านประสบการณ์ดีๆ เชิงลึก เกิดทักษะฝีมือ เกิดการเรียนรู้ เกิดอะไรที่เป็นการปลูกคุณสมบัติดีๆ ให้กับตนเอง จากนั้นครับ ทำการตื่นนอนให้ดี ทำกิจกรรมต่างๆ ให้ดี ทำห้องนอนให้ดี ทำชีวิตให้ดี จัดระเบียบวางระบบให้ดีจากใกล้ตัว มันคืออะไรครับ จงบอกข่าวดีนี้ไปนะครับ แล้วจะเริ่มมีคนที่ไปทำดีจากภายใน มั่นคงจากภายใน ดีจากใกล้ตัวดีในเอื้อมนะครับ โดยที่ไม่ได้ไปเพ่งโทษสิ่งอื่นอย่างอื่น ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอันนี้โลกสมมุตินะ นักการเมืองต้องเลิกคดโกงนะครับ ต้องมาสร้างบริหารจัดการให้มันมีคุณภาพ เงินเดือนคนจะได้เยอะ เราไปบอกได้ไหมล่ะ โลกนู้นนะครับ เราไปบอกไม่ได้หรอก นะครับ เพราะว่า คนที่ไปปลูกความโกงเข้ามาในจิตใจ จนมันคล่องแล้วอะ เขาภูมิใจที่โกงได้ที่ไปได้ไปอยู่ในจุดได้เปรียบ เขาไม่เปลี่ยน นะครับ แต่เรารู้แล้วว่าเราอ่านเกมขาด ต้องย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลขต่างๆนะครับ เราฝึกอ่านเกมขาดละ เราฝึกที่จะเคยทำได้เคยทำถึงแล้ว เราฉลาดการโฟกัสละ จนคล่องนะครับ แต่ทั้งหมดครับ ไม่ได้บอกว่า ไปโฟกัสเรื่องอื่น มารักรู้สึกดีกับตนเองก่อน ยิ่งคนที่วาง แล้วเกิดความมั่นคงจากภายในการหายใจได้ดี การโฟกัสได้ดี จากตนเองนะครับ จนเกิดการดึงการยกระดับพลังงาน โอ้โห การเพ่ง การมีสติ การมีเจตจำนงนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ผมได้กล่าวไว้แล้วในวิดีโอหมายเลขต่างๆ แต่ทั้งหมดเลยครับ มั่นคงจากจุดเล็กๆ มั่นคงภายใน มีความมั่นคง มีความดี ในเอื้อมของตนเอง จัดการตนเองได้ดีก่อน จากนั้นครับ อเสวนาจะพาลานังและ คบบัณฑิต อเสวนาจะพานังแล้วกลับมาคบบัณฑิตคืออะไรครับ อ๋อ ไปดูวิดีโอหมายเลข710ของดามมาแล้ว แล้วก็ ไปลองมาแล้ว จน เพียรพยายามหาคำตอบที่ใช่ในการสร้างความมั่นคงดีๆจากจุดเล็กๆจากภายในจากนามธรรม แล้วด้วยผ่านกิจกรรมต่างๆเช่น ดื่มด่ำลึกซึ้งจากการดื่มน้ำกับการอาบน้ำจากการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอกับการวาดภาพกับการพัฒนาฝีมือในการทำงานกับการที่ ไม่ เอาใจเนี่ยไปเล่นจนมันเผาผลาญตนเองไม่มีความเครียด เดี๋ยวเรามาแชร์กันซิเรามาคุยกันอเสวนาจะพาลานังแล้วคบบัณฑิตพยายามเข้าหาครับการที่ผมบอกให้บอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ผมหน่อยก็คือเข้าหาครับเคยเห็นไหมครับคนที่หิวกระหายแล้วเข้ามากอบโกยตักตวงผลประโยชน์จากกลุ่มจากหน่วยงานชั้นเชิงเล่คนอันนี้ผมพูดถึงโลกสมมุติโลกในความเป็นจริงเราไปกล่าวหาใครอย่างนั้นไม่ได้หรอก เดี๋ยวเขาว่าเอาโอเคไหมครับ ซึ่งทุกท่านครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มันหิวแล้วมันไม่จริงใจหิวและไม่จริงใจเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงเขานึกว่าเขาเก่งเขานึกว่าเขาคล่อง แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือหายนะ บางทีเขาไปโทษคนอื่นอย่างผมเนี่ยยังไงผมก็ไม่ได้ไป ร้องแร่แห่กระเชิงอยู่แล้วแต่เขาจะเพ่งมาที่เราเขาจะแค้นเราอะไรประมาณนี้ด้วยก็ได้นะครับเพราะอะไรครับเราแตกต่างแต่ทุกท่านครับอเสวนาจะพาลานังแล้วก็ไปคบบัณฑิต คนที่บอกว่าเอ้ยวิธีการที่ทำให้ชุมชนสังคมง่ายๆมันเป็นแบบนี้นี่เองทุกท่านครับ สูตรลับมันมีอยู่ คืออะไรครับคนไม่ว่าจะดีเลวร้ายแค่ไหนกฎแห่งกรรมมันทำงาน และทุกคนมีวาระที่จะต้องจากโลกใบนี้ไป แต่การที่เรายืนหยัด แล้วเรามีประสบการณ์จริง บ่อยๆให้นาน ให้ถึง กับการที่เราดีมั่นคงกับตนเองแล้ว เราเคยแล้วไง เราก็มา บ่อยๆนานและถึงกับการที่จะดีได้ร่วมกัน คนที่เคยแล้ว ดีจากจุดใกล้ตัวแล้วการที่คนไม่ค่อยเพ่งโทษคนอื่น โอ้โหพลังมันจะเยอะมาก เขาจะจัดการตนเองได้ดีมากการที่เราไม่ได้ไปติดการที่เราฉลาด spark จนกระทั่งไปติดในสิ่งที่มันดี การที่เราฉลาดใจเย็นๆแล้ว พัฒนาปัญญาด้วยความรู้สึกว่าอะไรมันดีกว่าล่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้กล่าวไว้แล้วในวิดีโอหมายเลขต่างๆพวกเราสามารถไปดึงมาใช้ได้ ญาติที่รักทุกท่านครับด้วยความรักด้วยความจริงใจนะครับ บนดาวดวงนู้นเนี่ยผมก็จะไม่บอกว่าเลิกคดโกงเลิกทำร้ายกันเลิกมาเพ่งโทษฉันแต่ถ้าขอร้องได้เลยครับปล่อยน้องดามไปเถอะผมก็จะขอดาวดวงนั้นปล่อยน้องดามไปเถอะจะว่าบ้าจะว่าอะไรคุณก็จะไปกล่าวหาคุณก็ไม่คิดถึงผมก็เสร็จไม่ใช่อยู่ดีคุณไปร้องแร่แห่กระเชิงทั้งที่เราไม่ได้ร้องแร่แห่กระเชิงว่าคุณพยายามที่จะหลบเลี่ยงด้วยซ้ำไปอะไรประมาณนั้นก็จะบอกเขาประมาณนั้น ขอโอกาสครับ การบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้เนี่ย จะเริ่มมีคนที่ ในดาวดวงนั้นนะ จะเริ่มมีคนที่ ดึงพลังมาจากการไปคิดกังวลคิดอะไรก็แล้วแต่มาใส่ใจรักรู้สึกดีกับตนเองและเมื่อมีโอกาสอเสวนาจะพาลานังคบบัณฑิต รวมทีมกัน มันจะเป็นภาพที่คนเราเนี่ย มาทำบ่อยๆในการที่จะมาคุยกัน จากนั้นอ่ะแล้วต่างแยกย้ายไปทำจากนั้นก็มาคุยกันแล้วแยกย้ายไปทำอาจจะรอบที่3รอบที่4รอบที่5นะครับ ที่คนเหล่านั้น เริ่ม เริ่มที่จะ คิดโปรเจกต์อะไรดีๆออกอ๋อสมมติว่าเราจะทำสบู่ร่วมกันเพื่อ หารายได้ร่วมกันเพื่อนำไปขายอ๋อเราจะต้องทำบ่อยๆทำให้นานทำให้ถึงอ๋อเนี่ยเราจะมาพัฒนาหน่วยงานร่วมกันอ๋อเราจะไปบ่อยๆที่เริ่มไปเขียนงานในหน้าที่ของตนเอง จะเคลียร์งานในหน้าที่ยังไงจะทำตนเองให้ดียังไง แล้ว ต่อไป กลุ่มงานเล็กๆมาคุยกัน เราจะเชื่อมโยงงานร่วมกันยังไงมันก็จะเข้าสู่การมีผังทีม การมีผังงานทีมงานที่ดี การมีผังและทีมในการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นการมีผังและทีมแบบพิเศษที่จะ ช่วยยกระดับพัฒนาแบบก้าวกระโดดขึ้นมาทุกอย่างเป็นชั้นๆนะครับปัญหาคืออะไรครับปัญหาคือคนที่ ไม่ได้ขจัดความคดโกงภายในตนอันนี้ดาวดวงนู้นนะครับ ไม่ได้ขจัดเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงนะครับไม่ได้ขจัดจิตใจที่ร้ายต่อกัน ไม่ได้สกัดการที่ตัวเองจะไปนินทาการที่จะไปงอกงามการคิดร้ายเนี่ย ปัญหาคืออย่างนั้นผมไม่ได้บอกว่าทุกหน่วยงานต้องทำอย่างนั้นแต่ผมบอกว่า พวกเราสามารถบอกต่อแนะนำวิดีโอแล้ว นำไปสู่ การสร้างสรรค์ประมาณนั้นได้ โอเคไหมครับโดยที่ทุกคนสมัคร ใจเลือก ลองง่ายๆเองแต่จริงๆแล้วมันง่ายไหม มันก็ไม่ง่ายถ้าเรายึดติดถ้าเราแบกความขี้เกียจถ้าเราแบกความไม่ลองเอาไว้เราไม่ได้ไปคิดค้นเราไม่ได้ไปพยายามเราไม่ได้กำหนดออกแบบแล้วไปทำอย่างต่อเนื่อง พลังความกล้าย่อมไม่เกิด ถูกไหมครับการที่เราไม่ได้ไปผ่านประสบการณ์ดีๆ ไม่ได้ไปผ่านประสบการณ์เชิงลึกแบบดีๆนานๆพอความเข้มแข็งแบบดีๆมันก็ไม่เกิดการที่เราไม่นึกถึงไม่มีเจตจำนงไม่มีสติ ไม่ทำอยู่บ่อยๆจนเกิด วินัยจนเกิดนิสัย ความเชื่อจะเกิดไหมนะครับการที่เราไม่ได้ไปใส่ใจมันคุณค่าในตนเองการเข้าถึงคุณค่ามันจะเกิดไหมการที่เราไม่เคยสร้างความรู้สึกดีๆไม่สร้างความรักความพึงพอใจการยอมรับการสบายใจ คุณสมบัติดีๆเหล่านั้น ไม่สร้างมันก็ไม่เกิด ถูกไหมครับโอ้ยมันติ๊งต้องใครจะมารู้สึกดีมองโลกสวย พูดไปนู่น นะครับผมไม่เคยมองโลกสวยครับผมถึงบอกว่า หาพวกที่แบบไปเคลียร์คลิกขลังกับตนเอง แล้วเรามาจ่ายเวลาเคลียร์คลิกขลังร่วมกันเคลียร์คลิกขลังไม่เข้าใจใช่ไหมอ๋อ ทำบ่อยๆทำให้นานทำให้ถึงดึงมาใช้ กับตัวเลือก ที่เราจะเลือกกับความพร้อมที่เราจะไปทำการที่เราไปทำจริงเดี๋ยวเราจะต่อยอดการเรียนรู้จากสิ่งนั้น มันจะเป็นแค่ไหนว่ากันไปแต่กลุ่มที่มาเป็นพวกเรา เคลียร์คลิกขลังตนเองแล้วเคลียร์คลิกขลังร่วมกัน ยกระดับอย่างไรใครจะไปคาดคำนึง อยากให้ ทำให้เป็นระบบครบวงจรที่หมุนวนยกระดับส่งเสริมกันยิ่งยิ่งขึ้น ให้ปัจจัยทั้งปวงนะครับทรัพยากรทั้งหมดเนี่ยหมุนวนยกระดับส่งเสริม จนเป็นกลุ่มที่เจริญด้วยอายุวนะสุขภละ การที่ฉลาดเจริญ จิตวิทยา วิทยาการ ศิลปะ จักระเครื่องมือกลไก หลอมรวมนะครับ ถักทอ เกิดเป็นความก้าวล้ำด้านต่างๆ จนไปสัมผัส คุณสมบัติของแก้ว7ประการของพระเจ้าจักรพรรดิ นี่คือความเจริญของสังคมมนุษย์ นะครับ ซึ่งเราสามารถออกแบบได้ด้วย เริ่มต้นจากสูตรง่ายๆที่ เราลดความกังวล อย่างความกังวลว่าจะเกิดภัยพิบัติ จะเกิดปัญหา จะเกิดกฎแห่งกรรมทุกท่านครับ บางครั้งเราต้องวาง เราต้องใช้ลมหายใจที่มีอยู่ ร่างกายและจิตใจที่มีอยู่ ให้คุ้มค่าที่สุด การตัดกังวล การที่มีใครจะมาด่าผมว่าไอ้ดามติ๊งต้องมึงบ้าไปแล้ว ผมก็บอกว่าขอโทษครับ ลองมาดูวิดีโอหมายเลข710แล้วดึงคำตอบต่างๆมา ขอโทษครับ ผมไม่ได้รอให้ผมเก่งแล้วผมอัดวิดีโอ แต่ผมประกาศเจตจำนงว่าใครล่ะ ที่จะมาร่วมหาวิธีที่ดีที่สุด ในการ พัฒนาคนพัฒนาทีม พัฒนากลุ่ม พัฒนาหน่วยงาน พัฒนาชาติบ้านเมือง สังคมมนุษย์ โลกทั้งใบเพื่อส่งมอบวิถีดีๆ ใครจะล่ะจะมาเล่นกับฉัน ทุกท่านครับ การตั้งคำถามบางทีเนี่ยอาจจะสำคัญกว่าคำตอบ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ นั่นคือคำถาม แล้วผมก็เจอคำตอบในวันนี้ ท่านคิดว่าคำตอบนี้เป็นยังไงครับ ทำให้บ่อย ทำให้นาน ทำให้ถึงในสิ่งที่เราเลือกแล้ว แล้วเราจะยกระดับไปตามลำดับ ในยกที่4เนี่ย คือผมทำมาเยอะมาก อ๋อ มันไม่จบไม่สิ้น ถ้าคนเราเนี่ยไม่ได้ไปเคลียร์ตนเอง ไม่ได้ไปเล่นจนมันถึงจังหวะที่มัน เข้าข้อพอประมาณกับตนเอง เพราะถ้าเล่นแล้วเนี่ย มันก็จะมาเล่นต่อกันได้ง่าย แต่ถ้าไม่เล่นเลยเดี๋ยวเขาจะแบกเงื่อนไขแบก เหลี่ยมเชิงแบกความกังวลแบกอะไรมาสารพัดเหนื่อยครับ มันก็เลยมันจะไม่เกิดชุมชนพลังดีสักทีหนึ่ง มันจะไม่เกิดไอ้การก้าวไปสู่ ยุคไอ้ที่เจริญด้วยอายุวนะสุขภละ คนเราสะดวกในการดำเนินชีวิตเพราะว่า ฉลาดในแก้ว7ประการของพระเจ้าจักรพรรดิซึ่ง มันจะเป็นอย่างไร เป็นไปอย่างไรนั้นผมไม่รู้หรอกนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งคิดได้ เมื่อ นาทีนี้แหละนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับสถานการณ์ที่ช่วยให้มาคิดตรงนี้ หวังว่าพวกเราจะลองแล้วก็บอกต่อวิดีโอให้ขอบคุณมากเลยนะครับ